ครับ สวัสดีพี่น้องเจ้าสัว group และผู้สนใจธุรกิจวินเนอร์ไวเวอร์ทุกท่านนะครับ ผมพชรพีร์ อธิพิพัฒน์กุลนะฮะหรือว่าเพชรเจ้าสัวนะครับ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะนำพาทุกท่านนะครับได้รู้จักกับแผนธุรกิจใหม่ของบริษัทวินเนอร์นะครับและเชื่อว่าเป็นแผนธุรกิจที่จะสามารถทำให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยในเรื่องของแผนการตลาดนะฮะอาจจะต้องมีเหตุผลในเรื่องของการที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับ ซึ่งจริงๆผมจะถามพวกเราว่า สามถึงห้า ปีเนี่ยนะครับพวกเราได้วางแผนชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะการที่จะใช้เวลาเพียงแค่ สามถึงห้า ปีนะครับซึ่งจะสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตบางครั้งบางทีเราต้องมีเครื่องมือที่สามารถนำพาไปได้นะครับแน่นอนฮะเครื่องมือที่ทำพาไปได้เนี่ยมันก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของรายได้นะครับซึ่งสมมุติว่าถ้าผมถามพวกเราว่าถ้าเรามีรายได้เดือนละ หนึ่งแสนโดยที่ไม่ต้องทำงานอีกแล้วดีไหมฮะ เชื่อว่าหลายท่านจะตอบว่าดีหรือว่าดีมากๆเลยแน่นอนครับในการที่เราจะมีรายได้ถึงเดือนละแสนโดยไม่ต้องทำงานอีกนะครับเราต้องมารู้จักวิธีการสร้างธุรกิจของเราก่อนนะครับผมมีนิทานเรื่องนึงนะครับที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับก็คือนิทานเรื่องจิ้งจกกับแมงมุมนะครับ เขาบอกว่าสัตว์สองตัวนี้เป็นสัตว์ที่หาง่ายฮะพบเจอตามบ้านเรือนของเราทั่วๆไปนะครับการกินอาหารของมันก็คือกินสัตว์ชนิดเดียวกันก็คือกินแมลงนะครับแต่การทำงานของมันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับตัวจิ้งจกเนี่ยนะครับเวลามันจะหาอาหารนะครับแน่นอนมันต้องออกมาตามหลอดไฟนะครับเจอแมลงเมื่อไหร่มันก็ต้องใช้แรงของมันนะครับในการฉกหรือกินอาหารกินแมลงตัวนั้นนะครับพอมันกินอิ่มแล้วนะครับหลังจากนั้นมันก็จะกลับไปนอนนะครับพอมันหิวอีกทำไงฮะมันก็ต้องออกมาใหม่นะครับแต่ในการออกมาของมันทุกครั้งมันต้องใช้แรงของมันทุกครั้งนะครับถามว่าวันใดวันหนึ่งเกิดจิ้งจกตัวนี้ดันขี้เกียจฮะเพื่อนๆว่า จิ้งจกเนี่ยนะครับจะได้กินแมลงไหมฮะคงไม่ได้กินแน่นอนหรือถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งนะครับตัวจิ้งจกตัวนี้มันดันป่วยฮะแน่นอนมันก็ไม่ได้กินเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เรามามองตัวแมงมุมครับเริ่มต้นเนี่ยนะฮะตัวแมงมุมอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากการกินนะครับแต่มันจะต้องลงแรงของมันเนี่ยในการสร้างใยแมงมุมของมันก่อนนะครับพอวันหนึ่งมันสร้างสำเร็จแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมฮะเดี๋ยวจะมีอาหารเนี่ยมารอมันอยู่เพียบเลยนะครับมันมีหน้าที่เพียงแค่เดินมานะครับแล้วก็กินแมลงตัวนั้นซะนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็เดินกลับไปเพียงแค่มันหันหลังกลับมามองฮะแมลงตัวใหม่ก็เข้ามาติดอีกนะครับฉะนั้นน่ะถ้าเราเลือกได้เราจะเป็นตัวไหนครับแน่นอนหลายๆคนอยากจะเป็นแมงมุมฮะเพราะอะไรเพราะเราสร้างเครื่องมือไว้แล้วนะครับฉะนั้นตอนนี้เราต้องหาเครื่องมือบางอย่างนะครับในการทำธุรกิจของเราก็เหมือนกันนะครับเราจะมีเครื่องมือไหนล่ะที่จะสามารถสร้างธุรกิจของเราจนเติบโตและหลังจากนั้นเราจะสามารถนะครับมีกินมีใช้กับมันได้ตลอดนะครับ เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับให้พวกเราได้รู้จักนะครับก็คือบริษัท Winner w i v e r นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ตอนนี้ต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆนะครับเพราะตอนนี้ Winner w i v e r เปิดมาทั้งหมด สิบสอง ปีแล้วนะครับแล้วสำนักงานแห่งใหม่นี้เราสร้างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมูลค่าร่วม สี่ร้อย กว่าล้านนะครับแล้วก็ยังมีท่าน ผู้บริหารนะครับที่เก่งๆนะฮะก็คือท่านดรไพโรจน์ ลื่นวิชานะครับก็ท่านได้ด็อกเตอร์นะครับในสาขาขายตรงเป็นคนแรกและคนเดียวในประเทศไทยนะครับที่ได้รับสาขานี้นะครับและอีกท่านหนึ่งก็คือท่าน เอ็ม ดี ประชากินหอมนะฮะก็ท่านก็ดูแลเรื่องการตลาดทั้งประเทศนะครับ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของสินค้านะครับตอนนี้เรามีสินค้าที่ถือว่าบุกตลาดมานานแล้วนะครับจนหลายคนยอมรับฮะว่าเป็นสินค้าที่สุดยอดมากๆก็คือในเรื่องของ เอโดซีนะครับก็คือกลุ่มแรกนะกลุ่มเสริมสุขภาพนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะฮะตอนนี้ให้นึกถึง เอโดซีนะครับแต่นอกจาก เอโดซี แล้วนะครับเรายังมีสินค้าต่างๆนะครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยนะครับดีขึ้นนะครับโอเคมากขึ้นนะครับในเรื่องของสุขภาพนะฮะก็อย่างตัวไฟเบอร์ฟุตนะฮะหรือตัวยาหม่องนะครับนอกจากนั้นเรายังมีในเรื่องของความสวยงามฮะแน่นอนฮะสาวๆทุกคนนะผมเชื่อว่าทุกคนอยากสวยอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมีทั้งเอเชียนเพร์นะฮะตัวลามัวนะฮะเอาไว้บำรุงผิวนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ครับนะครับบริษัทเราก็เด็ดในด้านนี้เหมือนกันนะครับนอกจากนั้นยังมีสินค้าทั่วๆไปซึ่งพวกเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราชอบตัวไหนแล้วก็มาทำธุรกิจในเรื่องของสินค้านั้นๆนะฮะและที่สำคัญก็คือการสร้างธุรกิจของเราสร้างง่ายครับ เริ่มต้นเพียงแค่สมัครสมาชิกหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะได้คู่มือเล่มที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับได้สามารถซื้อสินค้าในราคาสมาชิกโปรโมชั่นต่างๆนะฮะและที่สำคัญคือเป็นมรดกสู่ทายาทของเรานะครับหลังจากเราสมัครสมาชิกแล้วนะฮะส่วนที่สองที่เราจะต้องทำก็คือเราก็ต้องมีการสั่งซื้อสินค้านะครับเพื่อไปลองใช้แล้วก็เป็นการสะสมคะแนนของเรานะครับคะแนนสะสมนะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ตำแหน่ง เอ็ม นะครับเราจะมีการสะสมคะแนนให้ครบหนึ่งร้อยคะแนนนะครับซึ่งสินค้าแต่ละตัวนะฮะจะมีคะแนนที่แตกต่างกันไปอันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปปรึกษากับผู้แนะนำของท่านนะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถเป็นตำแหน่ง เอ็ม แล้วนะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะซื้อสินค้ากับบริษัทวินเนอร์หรือไม่ซื้ออีกเลยตลอดชีวิตก็ได้นะครับเพราะที่นี่ลงทุนครั้งเดียวไม่มีการรักษายอดนะครับเราก็จะสามารถเป็นคนหนึ่งนะฮะที่จะมีรายได้สูงสุดถึงวันละ ห้าพัน ถ้าสมมุติเราได้ทุกวันเดือนหนึ่งแน่นอนฮะก็ได้เดือนละแสนห้าถ้าเราได้ทุกเดือนก็คือปีละหนึ่งล้านแปดแสนบาทนี่คือสิทธิ์ในการได้รับของเราในตำแหน่ง เอ็ม นะครับบางท่านอาจจะมาซื้อสินค้าที่มันมากขึ้นนะครับในการซื้อทุกครั้งนะครับเราจะมีการสะสมคะแนนมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราได้ตำแหน่ง เอส เอ็ม นะครับเราจะมีรายได้สูงสุดนะครับถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาทเดือนละ สามแสน นะครับตำแหน่งต่อมาฮะตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับสามร้อยคะแนนนะครับจะมีรายได้สูงสุดต่อวันคือวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเดือนละ สี่แสนห้าหมื่น นะครับหรือจะเป็นตำแหน่งนี้ฮะเป็นตำแหน่งยอดฮิตครับที่หลายๆคนเนี่ยพยายามเป็นอยู่ก็คือตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม ครับเพราะอะไรครับจะมีรายได้สูงถึงวันละ สองหมื่น บาทนะฮะถ้าได้ทุกวันคือเดือนละ หกแสน ถ้าได้ทุกเดือนคือปีหนึ่ง เจ็ดล้านสองแสน บาทนะครับต่อปีนะครับและที่สำคัญก็คือตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยจะมีรายได้เพิ่มเติมมากมายนะครับหลังจากที่เราสะสมตำแหน่งเสร็จปุ๊บนะฮะหลังจากนั้นเราก็ไปขยายธุรกิจของเราครับโดยการใช้ดีและก็บอกต่อเราประทับใจสินค้าตัวไหนเราชอบตัวไหนเราก็ไปบอกเพื่อนๆเราครับในการขยายเครือข่ายเนี่ยแน่นอนฮะมันก็เหมือนกับการขยายสาขาของธุรกิจทั่วๆไปนะครับเขาบอกว่ายิ่งเรามีสาขามากยอดขายมากนะครับเราก็จะมีรายได้ที่มันมากตามตัวนะครับและแผนการตลาดของเราเนี่ยเรียกว่าแผน binary ซึ่งเป็นแผนที่นิยมที่สุดแล้วนะครับในปัจจุบันนี้และของบริษัทวินเนอร์นะครับเป็น binary พันธุ์แท้ด้วยนะครับเราจะรู้จักคนกี่คนก็แล้วแต่นะครับเราจะโยนต่อไปเพียงแค่ด้านซ้ายและก็ด้านขวาเท่านั้นนะครับข้อดีของมันก็คือมันบริหารง่ายครับก็คือดูแค่ด้านซ้ายและด้านขวาของเราและที่สำคัญก็คือเราสามารถโยนคนไปต่อช่วยทีมงานของเราได้ด้วยนะครับ เอาละมาดูในเรื่องของรายได้นะครับ ตอนนี้วินเนอร์นะครับมีรายได้ทั้งหมดคือ หก ช่องทางนะครับ แล้วยังบวกไปอีก สาม โปรโมชั่นพิเศษ ซึ่งผมถือว่าโอ้สำคัญมากๆนะครับ วิธีการสร้างนะฮะรายได้ทางที่หนึ่งนะครับมาจากกำไรส่วนต่างในเรื่องของการขายนะครับ สินค้าทุกชิ้นจะมีราคาสมาชิกแล้วก็มีราคาขายนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็ถ้าเก่งขายก็ขายได้ฮะ แต่ถ้าบางคนไม่เก่งบอกไม่เป็นไรฮะ รายได้ขายนี่ก็จะพิเศษเฉพาะบางบุคคลเท่านั้นนะครับ ส่วนผมนะฮะจะมีรายได้หลักๆเลยก็คือรายได้จากทางที่สองนะครับ เขาเรียกว่าเป็นแผนจับคู่รายวันนะครับ เริ่มต้นก็คือเริ่มต้นจากตัวเรานะฮะ หลังจากนี้แน่นอนครับแผน binary ก็จะมีการสร้างทีมก็คืออย่างน้อยก็คือสองทีมซ้ายและก็ขวานะครับ สมมุติเราแนะนำเพื่อนเรามาสมมุติชื่อนาย A และก็นาย B นะครับ เวลาเราแนะนำเพื่อนเรามาแน่นอนฮะ เราอยากจะให้เพื่อนเราได้มีรายได้เหมือนกับเรานะครับ เราก็ต้องแนะนำเพื่อนอย่างน้อยว่าเพื่อนอย่างน้อยนายต้องเป็นตำแหน่ง M นะ เพราะถ้าเกิดไม่เป็นตำแหน่ง M นายจะไม่มีโอกาสมีรายได้ ฉะนั้นเพื่อนเราอาจจะมองว่าโอเคเป็นตำแหน่ง M ละกันนะครับ ถ้ามันเกิดรูปแบบแบบนี้เมื่อไหร่นะครับ นาย A มี หนึ่งร้อย คะแนนหรือว่าเป็นตำแหน่ง M นะครับ นาย B B หนึ่งร้อย คะแนนนะครับหรือเป็นตำแหน่ง M ถ้าเกิดแบบนี้ครับวันพรุ่งนี้เลยครับวินเนอร์นะครับไม่ต้องรอนานนะครับที่นี่จ่ายเป็นรายวันนะครับ ฉะนั้นมันจะมียอดคอมมิชชั่นเกิดขึ้นให้ท่านเลยทันทีก็คือ ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนนาย A อยากจะมีรายได้นะครับเขาก็ทำเหมือนกับเราฮะ เพราะธุรกิจขายตรงเขาบอกว่า Copy นะฮะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ A ก็ไปแนะนำหนึ่งและสองเข้ามานะครับ ถ้าหนึ่งเป็น M สองเป็น M นะครับ แบบนี้ A ก็จะมีรายได้ ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกันฮะใน B ก็ไปแนะนำสามและสี่เข้ามานะครับ ถ้าสามเป็น M สี่เป็น M แบบนี้ก็จะเกิดขึ้น ห้าร้อย บาทสำหรับใน B เหมือนกัน แต่ตัวเราล่ะครับ เราอาจจะรู้จัก A และ B และหลังจากนั้นเราอาจจะไปทำธุระหรือไปเที่ยวหรือไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่หลังจากนี้ A เริ่มขยาย B เริ่มขยายนะฮะ แน่นอนหนึ่งและสองเราอาจจะรู้จักก็ได้ หรือไม่รู้จักก็ได้นะครับ แต่หนึ่งและสองจะรวมเป็นด้านซ้ายของเราก็คือ สอง เอ็ม นะฮะ ในสามและในสี่ก็จะรวมเป็นด้านขวาของเราก็คือ สอง เอ็ม เช่นเดียวกัน แน่นอนครับ สอง เอ็ม จับคู่กันเราก็จะมีรายได้ หนึ่งพัน บาท ซึ่งแน่นอนรายได้นี้นะครับเป็นรายได้ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ แต่เราก็จะเกิดรายได้ขึ้นได้เหมือนกับเราที่เป็นแมงมุมเมื่อกี้เห็นไหมฮะ และหลังจากนั้นเราอาจจะแนะนำเพื่อนมาอีกครับ ใน C อาจจะโยนลงไปต่อในหนึ่งครับ ใน D อาจจะโยนไปต่อในสี่ครับ แบบนี้รายได้ของเราก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือคู่ละ ห้าร้อย บาท ในอนาคตถ้าใยแมงมุมของเรามันใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ละคนช่วยกันขยาย แต่ละคนช่วยกันแนะนำฮะ เราก็มีหน้าที่ดูแค่ว่าในแต่ละวันโผล่มาซ้าย หนึ่ง เอ็ม ขวา หนึ่ง เอ็ม หรือเปล่านะครับ ถ้ามาเราก็รับ ห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าโผล่มาซ้าย สอง เอ็ม ขวา สอง เอ็ม แบบนี้เราก็รับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้ามาอีกครับอาจจะกลายเป็น สิบ เอ็ม เลย เพราะในอนาคตเนี่ยนะครับทีมงานเราอาจจะใหญ่ขึ้น ในวันนั้นเราอาจจะเป็นคนหนึ่งนะฮะที่มีรายได้สูงถึงวันละ ห้าพัน เลยทีเดียวนะครับ หรือจะขยับฮะเป็นวันละ ยี่สิบ คู่ครับ ถ้าซ้าย ยี่สิบ เอ็ม ขวา ยี่สิบ เอ็ม วันนั้นวันเดียวเราก็จะมีรายได้ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะที่บริษัทวินเนอร์ของเราอย่างที่บอกครับ จ่ายให้เราได้สูงสุดต่อวันถึงวันละ สองหมื่น บาท ซึ่งแน่นอนฮะหลายท่านเนี่ยนะผมเชื่อว่าทุกคนอยากประสบความสำเร็จครับ แต่บางครั้งบางทีงานของเรานะครับ เราลองดูฮะว่าจะสามารถมีรายได้ถึงวันละ สองหมื่น ได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ที่วินเนอร์ครับหลายคนก็ประสบความสำเร็จจนมีรายได้สูงถึงวันละ สองหมื่น บาทแล้วนะครับ แต่ประเด็นฮะอย่าลืมครับ การที่จะเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้สูงถึงวันละ สองหมื่น นะครับเราจะต้องมีตำแหน่งที่รองรับได้ถึงด้วยนะครับอย่างถ้าเกิดเราอยู่แค่ตำแหน่ง M นะครับต่อให้มียอดเข้ามา สองหมื่น นะครับเราจะรับได้แค่ไม่เกินวันละ ห้าพัน บาทนะครับนี่คือสิทธิ์ของตำแหน่ง M นะฮะ เอส เอ็ม ก็รับได้ไม่เกิน หมื่น แอล เอ็ม ก็รับได้ไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะครับตำแหน่งที่จะรับมีรายได้สูงสุดถึงวันละ สองหมื่น ก็คือตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม เท่านั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับอ่ะฮะนี่ผมจะยกตัวอย่างนะครับในสิทธิ์ของผมเองนะครับ ธุรกิจนี้นะครับผมก็พยายามสร้างมานะครับจนผมมีรายได้ถึงวันละ สองหมื่น บาทได้นะครับยกตัวอย่างอย่างวันที่สี่ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่น ไล่มาอย่างนี้ฮะเพราะอะไรเพราะผมก็มีอยู่สี่ร้อยคะแนนเป็นตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม เหมือนกันนะครับและตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม ก็อย่างที่บอกฮะจะมีรายได้เพิ่มเติมนะครับส่วนตำแหน่ง M เอส เอ็ม แอล เอ็ม จะสามารถรับรายได้แค่การจับคู่เท่านั้นนะครับ รายได้ทางที่สามนะครับของบริษัทวินเนอร์อันนี้สำหรับตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม ขึ้นไปนะฮะ เราจะมีรายได้นะครับเขาเรียกว่ารายได้ เอส บี นะฮะ Special Bonus นะครับเริ่มต้นนะครับเราจะเริ่มต้นที่รายได้พิเศษเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการจับคู่ของเราในแต่ละเดือนเมื่อตะกี้นะฮะเราจับคู่ในแต่ละเดือนเราได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเราจะมีโบนัสเพิ่มถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างถ้าเกิดสมมุติเราจับคู่ได้ หนึ่งแสน บาทนะครับเราจะถูกคูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับแปลว่าเราจะได้เงินเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะครับหรือถ้าเกิดเราจับคู่ได้มากกว่านั้นฮะจะเป็น ห้าแสน หกแสน อ่ะสมมุติว่าเป็น หกแสน แล้วกันฮะเต็มแม็กเลยนะครับเราก็จะถูกคูณไปด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะได้เพิ่มอีก แสนสอง หรือแม้กระทั่งเอาน้อยๆครับห้าร้อยบาทแรกของเรานะครับห้าร้อยบาทแรกของเราถ้าเกิดเราเป็นตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม เราจะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เป็นฮะแปลว่าเงินเราก็หายไปอีกหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับนอกจากที่เราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวแล้วนะครับเรายังจะมีในชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนนะครับลูกก็คือคนที่เราแนะนำมาโดยตรงนะครับคนที่เราเขียนใบสมัครว่าเราเป็นผู้แนะนำแบบนี้เราจะถือว่าเป็นลูกในธุรกิจของเรานะครับซึ่งสามารถแนะนำได้ไม่อั้นนะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยเราจะมีรายได้เท่าเขาจะมีรายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเราจะได้ร่วมกับเขาด้วยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแปลว่าเราแนะนำใครนะครับมาหลังจากนี้สิ่งที่เราต้องทำครับคือพยายามช่วยกันครับพยายามช่วยให้เขาประสบความสำเร็จครับเพราะยิ่งเขาสำเร็จมากเท่าไหร่เราก็จะสามารถมีรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆฮะ สมมุติเราแนะนำชั้นลูกของเราเนี่ยมาสิบคนนะครับแต่ละคนมีรายได้เพียงแค่คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับรวมแล้วสิบคนเนี่ยนะครับจะมีรายได้ในชั้นลูกของเราก็คือ หนึ่งแสน บาทเรารับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะก็คือรับอีก หมื่น นะครับแต่หลังจากนี้ฮะถ้าลูกเรารู้ว่าเขาไปแนะนำใครเขาก็สามารถมี สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับมันจะกลายเป็นชั้นหลานของเรา สมมติว่าสิบคนนี้ไปแนะนำอีกคนละสิบนะครับจะกลายเป็นหนึ่งร้อยคนที่เป็นชั้นหลานของเรานะครับคูณด้วย หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะครับเฉพาะชั้นหลานของเราเนี่ยจะเกิดรวมแล้วนะฮะชั้นหลานนะฮะจะมีรายได้รวมทั้งหมดก็คือหนึ่งล้านเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็คือได้อีก หนึ่งแสน นะครับหนึ่งร้อยคนที่เป็นหลานของเราไปแนะนำต่อครับจะกลายเป็นเหลนนะฮะ หนึ่งพัน คนคูณด้วย หนึ่งหมื่น บาทแบบนี้จะกลายเป็นสิบล้านครับเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้อีกหนึ่งล้านบาทนะครับถ้าเกิดตัวเลขนี้ได้จริงนะครับแปลว่าในเดือนนั้นนะครับเราจะมีรายได้สูงถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับในลูกหลานเหลนของเรานะครับ ต่อเนื่องครับนอกจากรายได้ทางที่สามนะครับจะไปถึงรายได้ทางที่สี่นะครับเขาเรียกว่ารายได้ เอ็น วี นะครับ รายได้ทางที่สี่ของเรานะครับชื่อว่า Network Value นะฮะจะเป็นรายได้ต่อเนื่องจากทางที่สามนะฮะก็คือนับจากลูกหลานเหลนนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะครับเราจะได้ลึกถึงทั้งหมดสิบชั้นนะครับแล้วผมเชื่อว่านะครับจะเป็นรายได้ทางที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมากที่สุดในอนาคตนะครับเพราะหลังจากนี้นะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับจะมีคำว่า เอ็น วี เนี่ยกำกับมาด้วยนะฮะยกตัวอย่างอย่าง เอ โด ซี นะครับนอกจากจะมียี่สิบคะแนนส่วนตัวแล้วเนี่ยนะฮะยังจะมี เอ็น วี ตามมาให้อีกหนึ่งร้อย เอ็น วี นะครับแล้วรายได้ทางนี้นะครับก็คิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น วี นั้นๆนะครับฉะนั้นแปลว่าในอนาคตถ้าเราขยายงานอย่างมากมายมหาศาลเนี่ยนะฮะเราจะมีสินค้าเกิดขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับถ้าสมมุติเราเกิด เอ โด ซี ขึ้นหนึ่งขวดจากทั้งหมดสิบชั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเหลนเรากี่คนก็แล้วแต่นะครับ เราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น วี นั้นๆยกตัวอย่างวันนี้เราเกิด เอ โด ซี หนึ่งขวดเนี่ยแปลว่าเราจะได้เพิ่มอีกขวดละสิบบาทฉะนั้นแปลว่าในอนาคตเราจะเกิดขึ้น หนึ่งแสน ขวด หนึ่งหมื่น ขวดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็คิดคูณไปด้วยขวดละสิบบาทได้เลยนะครับยกตัวอย่างวันนี้เราเกิดสินค้าจากในทีมงานเราทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นนะครับมันจะเกิดคูณด้วยชิ้นละสิบบาทแปลว่าเราจะได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนี่คือการคิด เอ็น วี นะครับซึ่งในอนาคตนะฮะผมว่าแต่ละท่านเนี่ยอาจจะเกิดเป็นแสนหรือเป็นล้านชิ้นเลยทีเดียวในอนาคตในการทำธุรกิจของเรานะครับและที่สำคัญคือรายได้ทางนี้ฮะชอบมากๆเลยครับเพราะอะไรครับเพราะไม่อั้นนะครับจะเกิดเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่รายได้ทางที่สามได้ทางที่สี่ฮะอย่าลืมต้องมีการรักษาสิทธิ์นะครับก็คือ ห้าสิบ เอ็น วี ซึ่งประมาณเป็นเงินแล้วก็ประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับรายได้ทางที่ห้าครับอันนี้จะเป็นความมั่นคงระยะยาวครับ บริษัทวินเนอร์นะครับจะมีเสื้อสูทประจำตำแหน่งให้นะครับซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ตอนนี้นะฮะคือคือหกตำแหน่งนะครับเริ่มต้นที่ตำแหน่งไข่มุกนะครับหรือว่าตำแหน่ง Pearl นะครับจากตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มสมัครนะฮะเราเราก็เริ่มสร้างทีมตั้งแต่ทีมซ้ายคือนาย A ทีมขวาคือนาย B นะครับถ้าสร้างด้านซ้ายนะครับครบ สามร้อย เอ็ม เมื่อไหร่ด้านขวาครบ สามร้อย เอ็ม เมื่อไหร่นะครับเราจะได้ตำแหน่งไข่มุกนะฮะและเราจะรับเงินประจำตำแหน่งเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตามเงื่อนไขของทางบริษัทนะครับถ้าเราสะสมคะแนนเพิ่มเติมนะฮะจนครบด้านซ้าย ห้าร้อย เอ็ม ด้านขวา ห้าร้อย เอ็ม นี่คือนับต่อนะฮะนับต่อจากเดิมเลยนะครับไม่มีการตัดทิ้งนะฮะเราจะได้ตำแหน่งที่สองเรียกตำแหน่งโทพาสหรือว่าบุษราคำนะฮะเงินประจำตำแหน่งของเราจะเพิ่มเป็นเดือนละ หมื่นห้าพัน ตามเงื่อนไขนะฮะตำแหน่งต่อมาคือตำแหน่งไพลินฮะตำแหน่งที่สามนะฮะก็สะสมองค์กรครบซ้าย หนึ่งพัน เอ็ม ขวา หนึ่งพัน เอ็ม ก็รับเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับทับทิมนะฮะรูบี้นะครับ สองพัน เอ็ม ด้านซ้าย สองพัน เอ็ม ด้านขวานะจะเป็นเสื้อสูทสีแดงนะครับจะรับเพิ่มเดือนละ สองหมื่นห้าพัน นะครับมรกตนะฮะเอมเมอรอนนะฮะก็คือเดือนละ ห้าหมื่น บาทจนมาถึงตำแหน่ง diamond ครับคือตำแหน่งเพชรนะฮะสะสมองค์กรนะครับสะสมคะแนนนะฮะซ้าย แปดพัน เอ็ม ด้านขวา แปดพัน เอ็ม ถึงเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีการกำหนดนะครับจะรับเพิ่มเดือนละ หนึ่งแสน บาทนะครับตามเงื่อนไขนะครับและที่สำคัญฮะในแต่ละปีนะครับถ้าเราสามารถนะครับรับเงื่อนไขนี้นะฮะรับเดือนละแสนเดือนละแสนเดือนละแสนเพิ่มเขายังจะมีรายได้นะครับเป็นโบนัสพิเศษนะฮะให้อีก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวอันนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วในการจ่ายเนี่ยจ่ายแบบไหนฮะคือจ่ายตลอดไปนะครับลูกหลานเราเนี่ยสามารถมารับตำแหน่งแบบนี้ต่อ นะครับตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าในการลงมือของเราในแต่ละครั้งนะครับผลลัพธ์ถ้ามันเกิดอย่างดีแล้วนะฮะในอนาคตสามารถส่งต่อได้ผมว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะในการเริ่มต้นสร้างธุรกิจนะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ในแต่ละเดือนนะฮะเราจะรับเดือนละแสนเดือนละแสนแน่นอนฮะในหนึ่งปีสิบสองเดือนนะครับแปลว่าเราจะรับเงินเพิ่มนะฮะหนึ่งล้านสองแสนแน่นอนนะครับ การเปิดรหัสนะครับตอนนี้วินเนอร์ของเราเนี่ยนะครับจริงๆสามารถเปิดได้มากกว่าหนึ่งรหัสนะครับแต่หลักๆในการเปิดนะครับจะมีการเปิดอยู่ทั้งหมดอยู่สี่รูปแบบนะครับคือเปิดหนึ่งรหัสนะครับสามรหัสเจ็ดรหัสแล้วก็สิบห้ารหัสนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ คนที่มาเปิดนะครับหรือว่าทีมงานที่มาเปิดส่วนใหญ่นะครับถ้าอยากจะมองที่ความคุ้มค่านะครับผมจะแนะนำที่การเปิดสิบห้ารหัสนะครับเขาเรียกว่าการเปิดคลังเพราะอะไรฮะเพราะในตรงนี้นะครับเราจะได้รับคอมมิชชั่นทันทีในวันรุ่งขึ้นนะฮะถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับโดยประมาณนะฮะเราจะสามารถมีรายได้จับคู่สูงสุดนะฮะถึงเดือนละเก้าล้านบาทนะครับต่อเดือนนะฮะและที่สำคัญคือสามรหัสบนของเราเนี่ยนะครับเราจะได้รับฟรีนะครับในการเป็นตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม ซึ่งตามปกติในการเป็นตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะจะมีการลงทุน สามหมื่น ถึง สี่หมื่น แล้วแต่สินค้าที่เราเลือกนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดแบบนี้ฮะบริษัทก็จะแถมฟรีให้เลยทั้งหมดก็คือสามตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งด้านบนแปลว่าจริงๆเราก็ประหยัดเงินไปอีกถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทโดยประมาณนะครับแต่ที่สำคัญฮะเรายังจะได้หมายเลขหนึ่งหมายเลขเรียกว่าหมายเลข ดับเบิลยู ซี นะครับซึ่งหมายเลข ดับเบิลยู ซี เนี่ยนะครับจะรับคะแนนเพิ่มรายได้เพิ่มนะฮะทุกๆหนึ่งร้อยคะแนนแปลว่าจะรับเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับฉะนั้นแปลว่าทุกครั้งที่มีการสั่งซื้อนะครับในสินค้าต่างๆในบริษัทวินเนอร์นะครับไม่ว่าจะซื้อให้รหัสใครก็แล้วแต่นะครับมันจะต้องมีการใส่หมายเลข ดับเบิลยู ซี ด้วยถ้าเกิดเราไม่มีฮะเราต้องใช้หมายเลขของคนอื่นแล้วแน่นอนฮะคนอื่นก็ต้องได้รับทุกๆร้อยคะแนนของเราเนี่ยคือห้าสิบบาทเพิ่มนะครับในอนาคตเราจะมีกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านคะแนนก็แล้วแต่นะครับเราจำเป็นต้องต้องใส่หมายเลขนี้ให้กับคนอื่นซึ่งแน่นอนมันควรจะต้องเป็นหมายเลขของเราถูกไหมฮะอันนี้ก็คือสำหรับคนที่มีความพร้อมและมีกำลังแต่ถ้าไม่พร้อมฮะก็ถอยหลังมาเรื่อยๆครับก็อาจจะเป็นเอเจนต์เจ็ดรหัสก็ได้นะครับหรือไม่งั้นอาจจะเปิดสามรหัสฮะอันนี้คือการเปิดเบื้องต้นพื้นฐานแล้วแต่หนึ่งรหัสเนี่ยไม่แนะนำนะฮะเพราะถือว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับนะครับฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็ลองวางรหัสดูครับเพราะเขาบอกว่าโครงสร้างที่ดีที่สุดเนี่ยเพื่ออนาคตที่ดีที่สุดของเรานะครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษของ Winner นะครับก็จะมีอีกสามโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับคนที่เป็นตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม เท่านั้นนะฮะ ตอนนี้มันจะมีชุดสินค้าครับ ซื้อทีละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับยกตัวอย่างอย่าง เอโดซี เนี่ยตอนนี้เราจะซื้อได้นะครับเป็นเซตนะฮะ เซตละสิบขวดนะครับจะเหลืออยู่แค่ขวดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับแต่ในการซื้อนะครับทุกๆร้อยคะแนนนะครับหลังจากนี้นะครับมันจะมีค่าแนะนำเกิดขึ้นก็คือ หนึ่งพัน บาทไปดูกันฮะคืออะไรนะครับตอนนี้โปรโมชั่นก็คือหนึ่งฮะ Fast Start นะครับก็คือค่าแนะนำปกติเวลาเราแนะนำเพื่อนเรามานะครับสมมติด้านซ้ายนะฮะเขามาเปิด หนึ่ง เอ็ม แบบนี้นะครับปกติแบบนี้เรายังไม่ได้รายได้ถูกไหมฮะแต่ตอนนี้ครับเราแนะนำเพื่อนมาเปิดชุดโปรโมชั่นแบบนี้นะครับเราจะมีรายได้จากค่าแนะนำทันทีก็คือ หนึ่งพัน บาท และถ้าเกิดเราแนะนำมาอีกคนหนึ่งนะฮะสมมุติเป็นด้านขวานะฮะก็คือใน B แล้วกันนะครับถ้าเกิดเขามาซื้อซื้อชุดโปรโมชั่นนะครับแน่นอนฮะเราจะได้ค่าแนะนำอีก หนึ่งพัน บาท และค่าแนะนำเนี่ยนะครับที่วินเนอร์ตอนนี้ถือว่าจ่ายไวมากนะครับก็คือจ่ายภายในวันนั้นเลยนะครับไม่ต้องข้ามวันนะครับฉะนั้นอ่ะถ้าเราได้รับค่าแนะนำด้านซ้ายก็แนะนำด้านขวาเราก็แนะนำเราจะรับทั้งหมดก็คือ สองพัน และแน่นอนฮะเราต้องมีการจับคู่อีกก็คือ ห้าร้อย บาทฉะนั้นแปลว่าเราแนะนำซ้ายและขวามาตอนนี้เราจะไม่ได้มีรายได้แค่เพียงห้าร้อยบาทแล้วนะครับเราจะมีรายได้ถึง สองพันห้าร้อย บาทในวันนั้นนะครับแต่ตำแหน่งที่เขานิยมนะครับในการมาเปิดกันมากที่สุดก็อย่างที่รู้ฮะก็คือตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม นะครับฉะนั้นแปลว่าถ้าเราแนะนำเพื่อนเรามาเป็นตำแหน่ง ดับเบิลยู เอ็ม ด้านซ้ายหรือ ดับเบิลยู เอ็ม ด้านขวาแบบนี้นะครับหนึ่ง ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยเราจะได้รับค่าแนะนำถึง สี่พัน บาทเลยทีเดียวนะครับถ้าเราแนะนำมาสองคนแบบนี้แปลว่าวันนั้นเฉพาะค่าแนะนำเราก็รับไป แปดพัน แล้วยังมีการจับคู่นะครับอีก สองพัน บาทฉะนั้นนะครับตอนนี้ผมอยากจะเน้นให้ทุกท่านทราบนะครับว่าวินเนอร์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำรายได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาทจากการแนะนำเพียงแค่สองคนเท่านั้นเองนะฮะ หรือถ้าเราจะแนะนำเพิ่มขึ้นนะครับเราอาจจะแนะนำเพื่อนมาเป็น agent ครับใน agent ก็คือการเปิดเจ็ดรหัสนะครับแบบนี้หนึ่ง agent เราจะได้รับแค่ค่าแนะนำก็คือ แปดพัน บาทนะครับถ้าสองท่านแบบนี้เราก็ได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ยังจะมีการจับคู่อีก สามพันห้าร้อย บาทฮะ ถ้าได้แบบนี้แปลว่าวันนั้นวันเดียวเราจะมีรายได้ทั้งหมดก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับและถ้าเกิดใครที่มีกำลังฮะเราอาจจะแนะนำเพื่อนที่เขามีความ มีกำลังแล้วก็เขามองถึงความคุ้มค่าระยะยาวนะฮะเขาอาจจะมาเปิดคลังเลยนะครับถ้าเราแนะนำคลังมาเนี่ยหนึ่งคลังเนี่ยปกติสิบห้ารหัสนะครับ เราจะได้ค่าแนะนำถึงคลังละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทฮะถ้าสมมติเราแนะนำมาซ้ายหนึ่งคลังขวาหนึ่งคลังนะครับแบบนี้เราก็รับไปทั้งหมด สามหมื่นหกพัน บาทนะครับยังจะมีการจับคู่อีก เจ็ดพันห้าร้อย นะครับจะกลายเป็นว่าในวันนั้นวันเดียวเราแนะนำซ้ายหนึ่งคลังขวาหนึ่งคลังเนี่ยเราจะมีรายได้ถึง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทซึ่งโอ้โหมันกลายเป็นวันนั้นวันเดียวเราก็มีรายได้ถึงครึ่งแสนเลยทีเดียวนะฮะฉะนั้นนะตรงนี้เนี่ยครับวินเนอร์นี่กำลังร้อนแรงมากนะครับในเรื่องของการแนะนำนะครับฉะนั้นพวกเราลองวางแผนครับเราจะแนะนำเพื่อนเรามาเนี่ยนะครับมาเปิดตำแหน่งไหนๆนะครับเพื่อที่เพื่อนเราเนี่ยสามารถสร้างธุรกิจร่วมกับเราได้อันนี้เราลองวางแผนและวิเคราะห์ดูนะครับนี่คือรายได้ทางที่หนึ่งของโปรโมชั่นนะครับรายได้ทางที่สองครับเขาเรียกว่า Night of Star ก็คืองานเลี้ยงนะครับหลังจากนี้เราจะมีงานเลี้ยงคนที่มีรายได้ สองแสนห้าหมื่น บาทในสามเดือนนะฮะก็คือนับจากทุกรหัสที่เรามีนะครับถ้าเราผ่านนะครับเราจะได้รับเชิญนะครับไปงาน gala dinner ของบริษัทนะครับซึ่งปีหนึ่งวินเนอร์ก็จะจัดอยู่สี่ครั้งนะครับ ในหนึ่งท่านที่ได้โปรโมชั่นนี้นะครับจะสามารถนะครับได้รับตั๋วสองใบก็คือพาคนที่ท่านรักเนี่ยไปร่วมงานได้อีกนะครับซึ่งงานงานนี้ก็ต้องแน่นอนฮะชุดราตรีกับทักซิโดนะครับและอันที่สามฮะเป็นอันที่ผมถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ากับการทำงานของเรามากนะครับเพราะตอนนี้ Winner Wide World ของเรานะครับจะแจกนะครับรถเบนซ์นะครับ ซี สองร้อย นะครับแบบไม่ต้องผ่อนไม่ต้องดาวนะครับคือรับไปจริงๆเลยนะฮะเพียงแค่นะครับเราสะสมนะครับแต้มนะฮะครบ หนึ่งหมื่น แต้มภายในหนึ่งปีนะครับเราจะรับนะครับรถเบนซ์ฟรีอีกหนึ่งคันนะครับมูลค่าโดยประมาณสามล้านบาทนะนี่คือโดยประมาณนะฮะแล้วในการสะสมแต้มคืออะไรครับในการจับคู่ห้าร้อยบาทเนี่ยเราจะนับหนึ่งแต้มฉะนั้นแปลว่าถ้าทั้งปีเนี่ยเราสามารถจับคู่นะครับจนมีแต้มสะสมถึง หนึ่งหมื่น แต้มนะฮะนอกจากที่เราจะได้เงินเข้าไปในกระเป๋าซึ่ง หนึ่งหมื่นแต้มเนี่ยเราจะรับเงินอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านบาทนะครับเรายังนะฮะยังได้รับรถอีกหนึ่งคันเนี่ยแปลว่าในปีนั้นโอ้โหท่านได้รับรวมไปแล้วเนี่ยทั้งหมดโอ้โหประมาณ แปด ล้านบาทนะครับซึ่งผมถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับเพราะหลายคนเพื่อนๆหลายคนเนี่ยของผมเนี่ยผมรู้จักนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยเขาจะต้องไปทำธุรกิจของเขาจนประสบความสำเร็จนะครับจนเขามีเงินสุดท้ายเขาก็จะต้องใช้เงินของเขานะครับไปซื้อรถเบนซ์นะครับในสิ่งที่เขารักนะครับคันที่เขาชอบนะฮะฉะนั้นของเราเนี่ยตอนนี้ท่านไม่ต้องซื้อครับบริษัทวินเนอร์มี ความยินดีที่จะมอบให้พวกเรานะครับแบบฟรีๆเพียงแค่เราทำเงินให้ถึงแค่นั้นเองนะครับซึ่งแต้มตรงนี้จะนับปีต่อปีแต่ถ้าเกิดปีนี้เราไม่ถึงไม่เป็นไรนะฮะเพราะตรงนี้จะนับทุกๆปีเลยนะครับเราอาจจะใช้เวลาสามปีหรือห้าปีหลังจากนี้นะครับในการสร้างองค์กรแล้วมีแต้มสะสมถึงนะครับถ้าถึงปุ๊บเราจะได้รับฟรีไปนะครับหนึ่งรหัสจะสามารถรับได้หนึ่งคันนะฮะหรือถ้าเกิดภายในระยะเวลานั้นๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่ถึงฮะวินเนอร์ก็ยังมีการสะสมแต้มนะครับที่ให้สิทธิ์ท่านก็คือน้อยลงมาฮะเพียงแค่ ห้าพัน แต้มเท่านั้นเองนะครับถ้า ห้าพัน แต้มนะฮะท่านยังจะมีสิทธิ์ได้รับเงินสดอีกหนึ่งล้านบาทนะฮะซึ่งผมถือว่าโอ้โหตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากๆเพราะในการสร้างธุรกิจของผมเมื่อยุคสมัยก่อนเนี่ยนะครับ การสะสมแต้มพวกนี้มันไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าผมก็จะไม่ได้รับเงินสดหรือรถเบนซ์เพิ่มนะฮะแล้วผมต้องไปซื้อเองด้วยซ้ำนะครับแต่ตอนนี้พวกเรามีโอกาสครับเพียงแค่เราทำอย่างเต็มที่ฮะเราก็จะได้รับในสิ่งต่างๆที่เพิ่มขึ้นนะครับหรือตอนนี้ฮะเอาที่น้อยสุดครับก็คือการสะสมนะครับ สองพัน แต้มต่อปีฮะ เป็นการพิชิตตั๋วท่องเที่ยวครับ ทุกปีวินเนอร์จะจัดก็คือพาไปเที่ยวยุโรปนะครับซึ่งปี สองพันสิบหก นี้นะครับเราตั้งเป้าที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยได้ไปแน่นอนนะครับเพียงแค่สะสม สองพัน แต้มนะครับซึ่งตอนนี้นะครับในการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับแล้วผมว่าในการทำงานในแต่ละครั้งถ้าเรามองถึงความคุ้มค่าของมันเราจะมีแรงที่จะทำนะครับซึ่งแน่นอนฮะถ้าลูกทีมของเรานะครับเขาพยายามทำด้วยนะครับท่านรู้ไหมฮะถ้าเราแนะนำเพื่อนของเราเนี่ยนะครับซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนเนี่ยสามารถไปท่องเที่ยวนะครับยุโรปได้เราจะได้ก็คือเงินสดหนึ่งล้านท่านรู้ไหมฮะและถ้าเกิดเราสามารถสร้างนะครับทีมงานของเราด้านซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนที่รับเงินสดคนละล้านบาทได้เราก็จะได้รถเบนซ์ครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราพยายามช่วยกันนะครับฉะนั้นทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับผมนะฮะก็มีความยินดีนะครับแล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเหล่านี้นะครับให้กับพวกเรานะฮะให้รู้ว่าวินเนอร์นะครับเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะสามารถพาให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับเพราะตอนนี้ก็มีผลลัพธ์จากหลายๆท่านนะครับที่ทำมาจนประสบความสำเร็จแล้วนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่ถือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตได้กับธุรกิจของบริษัทวินเนอร์นะครับฉะนั้นนะถ้าท่านสนใจนะครับ อยากจะให้ท่านนะครับได้ติดต่อไปยังผู้แนะนำหรือผู้ที่ให้ซีดีหรือให้ข้อมูลกับท่านนี้มานะฮะว่าวิธีการทำงานแบบไหนหรือท่านจะมาเริ่มต้นยังไงนะครับสำหรับตัวผมนะฮะเพชรเจ้าสัวนะฮะพชรพีร์ อธิพิพัฒน์กุลนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้รับฟังในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีครับ